เอาละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons ซี ดี ภาค หก เช่นเดิมนะครับผม เปิดกล่องขึ้นมาก่อนแล้วเรามาดูว่าวันนี้มี challenge อะไรรอเรากันอยู่ ไหนดูหน่อยสิโอ้ Circle the Cir the Cir ฮะ Circle the Celeste เหรอ <laughs> ชื่อด่าน โอ้โห เขาจำกัดสายให้เรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่าที่ผมมองแบบปุ๊บเดียวเลยเนี่ยนะ ไม่มีการเงินให้ เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ต้องใช้อย่างคุ้มค่า แต่ไม่เป็นไรครับ ด่านนี้เขาให้ฮีโร่ตัวนี้มาด้วยนะ เออ <laughs> เจ้าโควัสคนนี้นี่เขาสามารถที่จะแบกได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินอะไรเท่าไหร่ ถ้าเราจะไม่ได้ใช้เงินในการ up level เขาเนี่ย ผมว่าก็น่าจะอยู่ได้แบบยาวๆประมาณหนึ่งเลยอะแต่ว่าต้องไมโครเขาเยอะนิดนึง แล้วก็มีตัวเจ๋งๆให้เล่นเยอะนะ ด่านเนี้ย ป้องกันพรางตัวเราใช้เรือดำน้ำได้ สายบนสแกนวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ โอ้ ให้ตัวอย่างนี่ไปด้วย เจ้าบูมแรงก็ไปตรงกลางได้ ก็เรียบร้อยอยู่ จริงๆด่านนี้ไม่ต้องใช้ฮีโร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาให้ใช้ผมก็ใช้สักหน่อย ตามปกติให้เล่นถึงด่าน หกสิบสาม แต่เราจะไปถึงด่านร้อยกัน ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลุยกันเลยดีกว่า ไป บูมแรงอยู่ตรงกลาง map น่าจะเป็นตำแหน่งที่ใช้ได้ เกือบจะดีที่สุดเลย ถ้าเราแบบว่าอัพเขาเป็น tier ห้าได้นี่ก็เจ๋ง งั้นเริ่มมาก็ฮีโร่ก่อน แฮ่ ฮีโร่เขาก็จะมีวิญญาณนะครับ คอยช่วยต่อสู้อยู่นิดนึง แล้วก็ต้องมีการใช้ <laughs> spell บ่อยๆหน่อย อาจจะผมอาจจะไม่ได้ main หลักก็ได้ ผมอาจจะใช้ spell ในการ up level อย่างเดียว เพราะว่าถ้าเขาเลเวลเพิ่มขึ้นเนี้ย เขาก็จะเก่งขึ้นด้วย เราลองเราลองใช้ฮีโร่ตัวนี้แบบ ไม่ได้ใช้ในไม่ได้ใช้เวทของเขาเนี่ยในการกด skill แต่ใช้เวทของเขาในการ up เวลดูแล้วกัน ลองดูนะ เพื่อประหยัดการเวลาที่เราจะเล่นไมโครเขาเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้เล่นตัวอื่นเท่าไหร่ ถ้าเราทำแบบนี้อาจจะดีขึ้น เอาละ เพราะฉะนั้นตัวแรกที่ผมควรจะเล่นควรจะเป็นเรือดำน้ำไหม เพื่อที่จะผ่านด่านต่อสู้กับพรางตัวได้ง่ายหน่อย ผมว่าเรือดำน้ำไว้ตำแหน่งประมาณตรงนี้กำลังดีเลย อืม เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวคอยตัดการเป็น regen ให้วางไว้ครับ อัพสายบนไว้ มาเริ่มกัน ฮีโร่กับเรือดำน้ำร่วมมือกันผมว่าก็ไม่น่าจะแย่อะไรนักนะ นี่ เอาล่ะ เรื่อยๆไปครับ แล้วเราก็จะเก็บ อุ้ยลืมไปถ้าศัตรูมันไม่ได้มาตายตรงล้อมรอบเจ้าเนี่ย ผมลืมไปว่าตำแหน่งฮีโร่ตรงนี้สำคัญ ผมขอ restart เลย โทษที ย้ายตำแหน่งครับ มาไว้ข้างบนตรงนี้แทนครับ เพราะว่า ฮีโร่ตัวเนี้ย เขาต้องเขาต้องเห็นเขาต้องเห็นศัตรูที่เขาฆ่าครับ มันเหมือนมันเหมือนกับเจ้าวิสาสสายเวทอะ สายสายล่างที่ปลุกศพอะไรนั่นแหละครับ ตัวนี้จะไม่ได้ต่างขนาดนั้น ผมลืมสองรอบแล้วเนี่ยกับตัวนี้ ถ้าอย่างเงี้ย เขาจะมีการเก็บเวทได้อ่าค่อยดีขึ้นหน่อย งั้นก็ปล่อยผีให้ต่อสู้แบบนั้นไป เราก็คอยที่จะอัพเวลจากการกด skill นี้อย่างเดียว เนาะ เนี่ย Nourishment เอา mana ให้กลายเป็นฮีโร่ เอ็ก พี นะครับ ก็จะได้เลเวล ส่วนสิ่งนี้ก็ยังไงเราก็ต้องมีสายนี้อยู่แล้วกับฮีทเนาะ เอาละ อืม ขอแค่มีคนตายใกล้ๆเขาอ่ะ ในทุกๆวินาทีเราก็จะได้รับ mana ห้า อืม อย่างนี้สิดี Advanced Intel อุ๊ยแย่แล้ว Advanced Intel เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เป็นไรนิดเดียว เขาควรอยู่หน้ามากกว่านี้ครับ แต่แค่นี้ก็ได้ ผม ผมโอเค เราก็ submerge แต่ว่าเราจะไม่ submerge นะ เราจะขึ้นมาช่วยต่อสู้ก่อน ให้เขาขึ้นมาต่อสู้ เจ้านี่ควรอยู่หน้ามากกว่านี้ครับ <coughs> ขออภัย เพราะยิ่งอยู่หน้ายิ่ง ยิ่งเก็บ mana ได้เต็มที่กว่านี้อีกนิดนึง อืม <coughs> อ่า โอ้ย โทษ แต่แค่นี้ผมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ เนาะ ผมจะจามอีกแล้วอ่ะ <coughs> โอ้ย ใช้เลย ผมจะจามอีกแล้ว <coughs> โอ้ย เป็นอะไรเนี่ย ผมไม่สบายเปล่า ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้พี่สาวของผมเขาก็ไม่สบายอยู่ ผมอาจจะติดมาก็ได้ แต่ว่าน่าจะไม่หรอก เลเวลเพิ่มขึ้นเป็นเลเวลห้า จริงเลเวลก็ขึ้นไม่ได้ไม่ได้เร็วขนาดนั้นเลยอะอ๋อ เรามีกินวิญญาณนี่ เออเนาะ เรามีท่านี้อยู่ ต้องใช้บ่อยๆ ท่านี้ต้องใช้บ่อยๆ เพื่อกวาด กวาดวิญญาณ เนี่ย ได้เพิ่ม แล้วเราก็จะเพิ่มเอา mana มาเป็น อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นไปอีก อืม เราใช้ combo รูปแบบนี้ไปก่อนได้ ส่วนเจ้านี้ก็ถ้าถ้ากลายเป็น tier สี่แล้ว สามารถให้เขา submerge ลงไปได้ กวาด cast จริงๆ น่าจะ cast ก่อนแล้วค่อยกวาด โอเค อีกหนึ่งตัวเก่งของด่านนี้จริงๆ เจ้า Infernal Ring อ่า คู่กันกับบูมแรงเนี่ยใช้ได้เลย แต่ว่าผมเอาบูมแรงดีกว่า เพราะตำแหน่งนี้บูมแรงไม่น่าเกลียดเลยครับ กวาดวิญญาณเล็กน้อย ผมต้องคั่วสายล่างเนาะ ใช่ ถ้าทำเป็น tier ห้าได้จะดีสุดๆเลยครับ กวาดวิญญาณครับ เอามาเป็น mana มา up level อีกเลเวลหกแล้ว ลองใช้ในรูปแบบนี้ดู ลองใช้ในรูปแบบนี้ดู อือฮึ มันย้ายตำแหน่งได้ไหมอ่ะ อยากรู้ กวาดได้ไหม ถ้ามองไม่เห็นจะกวาดไม่ได้ครับ เขาต้องมองเห็นครับ เขาถึงจะกด skill หนึ่งได้ โอเค ก็ป้องกันไม่ให้เราเนี่ยพลาด จากการกด skill หนึ่ง อืม ก็ถือว่าดีนะ <coughs> ท่าสองย้ายตำแหน่ง เอาเขาขึ้นหน้าไปอีกนิดนึง ถ้าอยู่ตรงนี้นะ ผมว่าได้กินได้กินวิญญาณเต็มที่ครับ ได้กินวิญญาณเต็มที่แน่ๆ เดี๋ยวเราย้ายตำแหน่งเขาได้ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าตำแหน่งนี้มัน มันไม่ดี เราย้ายได้ เดี๋ยวรอใกล้กด skill นี้ได้ เฮ้ย ใกล้กดอันนี้ได้อะผมจะ กวาดวิญญาณอีก กวาดครับ นะครับเต็ม อ่า <coughs> เอามาเป็นเลเวลอะ ต่อไปด่านแปด เอ่อ ด่านสี่สิบ ผมว่าน่าจะได้อยู่ ให้เจ้านี่กวาดวิญญาณด้วย อุ้ย พอมันขยับมันย้ายตำแหน่งก็ดีเหมือนกัน เราจะได้มองเห็นง่ายขึ้น กองเซรามิก อือฮึ ได้อยู่ รอกด skill หนึ่งในด่าน สี่สิบ ใช้ไปก่อนไหม กวาดครับ ทำ damage ไปก่อน ส่วนไหนขึ้นมาช่วยตีครับ เพราะก็ submerge ลงไปใหม่ อ่า ไมโครครับ ทีม super micro แต่ถ้าเอาเจ้านี้เป็น Grave Lord ได้ ผมว่าความปลอดภัยดีขึ้นเยอะ แต่ก่อนจะทำเป็น Grave Lord ผมวาง layout ตัวอื่นไว้ก่อนก็ได้ เป็น Absolute Zero กับ Tack Shooter ใส่บน Inferno Ring วางเอาไว้ก่อนแต่ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะ ว่าการเงินของเราเนี้ยจะเพียงพอให้สร้างได้ทุกอย่างขนาดนั้นอ่ะ อืม ก็ต้องคอยแบบว่า คอยกลับเข้าไปกด skill พอไว้ข้างหน้านี่เต็มค่อนข้างไวครับ ดีเลย ถ้าจะเต็มเดี๋ยวผมกวาดวิญญาณทีหนึ่ง โอ้โห มันเต็มแล้วนะเนี่ย อย่างนี้ก็โอเค กวาดครับ เดี๋ยวรอซื้อ Grave Lord เก็บเงินครับ เต็มแบบรัวๆเลยอ่ะ งั้นเราใช้อันนี้ได้ ใช้เล่นๆครับ ใช้เล่นๆ เพราะว่ามานามันล้นอยู่ดี เพิ่มพลังชีวิตมาแป๊บหนึ่ง เหมือนเอา mana ที่มีเนี้ยไปเป็นพลังชีวิตครับ เรามีเจ้านี่คอยทำลายพังตัวให้ แล้วคนอื่นก็จะสามารถต่อสู้กับพังตัวได้แบบไม่มีปัญหา ส่วนเจ้านี่ก็คอย up เลเวลจากการใช้ mana อย่างเดียวอะ ลองดูรูปแบบเนี้ย ใกล้ได้ละ Grave Lord ตัวป้องกันหลักๆของผมในด่านนี้เลยนะ เพราะว่าตำแหน่งของ Grave Lord ตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดี มันหมุนแบบว่าโดนกี่จังหวะหนึ่ง เนี่ยโดนหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จังหวะดีมาก แพ้ครับ แล้วกวาดวิญญาณ เกือบเต็มใหม่อีกรอบนึง จริงๆให้ฮีโร่ตัวนี้มามันมันเล่นค่อนข้างสนุกนะ แล้วเราไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยครับ แต่ที่เป็นข้อแลกเปลี่ยนก็คือว่าเราต้องใช้ เราต้องใช้การไมโครที่สูงมาก ถ้าจะเล่นตัวนี้ให้ได้ดีๆ ต้องไมโครบ่อยๆ คือต้องปรับ ต้องคอยแบบว่ากด skill ปรับเปลี่ยนอะไรพวกอย่างเงี้ยบ่อย เดี๋ยวผมรอให้เขาเป็นเลเวลเต็มก่อน ยี่สิบ ก่อนแล้วผมค่อยเอา mana เนี่ยไปใช้อย่างอื่น ผมว่าทำรูปแบบนั้นน่าจะดีกว่า ส่วนเจ้านี่การโจมตีของผมปรับให้เขาตี strong ก็โอเค มันจะเต็มมาอีกนิดนึง เอาให้เต็ม กวาดอ่ะ กวาดไปไม่เป็นไร ส่วนเจ้านี่ก็ผมเริ่มอัพเลย เฮ้ยผมอัพผมอัพอันนี้เลยดีกว่า Energizer ครับ ผมเตรียมอัพ Energizer นี่ skill อะไร ลองกดดู แล้วก็เต็มใหม่อีกแล้ว Harvest the Huge Bloon นี่เอาแกอ๋อเออใช่ ถ้าเราใช้อันนี้อยู่มันไอ mana มันไม่มีวันหมดเลย <laughs> นี่แหละ ลองใช้ในรูปแบบนี้ดู ใช้เจ้า Corvus ในการ up level อย่างเดียว แล้วก็มาดูกันว่าเทคนิคนี้เนี่ยมัน มันดีมากน้อยขนาดไหนอะนะ เพราะว่าถ้าจะให้มาใช้กับอย่างอื่นมันก็ค่อนข้างเปลืองแล้วการทำเป็น mana เนี่ยมันก็เหมือนแบบเอา mana มาเป็นเงินนี่มันก็เหมือนเงินนั่นแหละครับ เหมือนเรา convert ปรับเปลี่ยน mana ให้เป็นเงิน โอเค การป้องกันของเราเนี่ย ผมถือว่าตัวที่เราสร้างมาหลาย ๆ อย่างมันโอเคอยู่แล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยครับ แล้วเราได้ tier ห้า เจ้า Grave Lord มาแล้วอ่ะ ก็คือช่วยได้เยอะมาก ฮีโร่ตัวนี้ก็คอยแบบว่าคอยมากดดูทุกครั้งที่กด skill ได้ เนี่ย ทุกครั้งที่ใช้ mana กับสิ่งนี้ได้ก็ถือว่าโอเค อันนี้จะเป็นด่านสุดท้ายที่เกมให้เราเล่นเนาะ แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยไปครับ อืม ถ้าไม่ต้องเล่นโควัตแบบในรูปแบบไมโครอะ แบบไมโครจ๋าๆจ๋าๆเลยอะเล่นแบบนี้ได้ครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผีมัน up level เนี่ย มันก็ไม่ได้ว่าไม่มีอะไรนะ มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วย และแทนที่เราจะใช้ mana ในการป้องกันอย่างอื่นไปก่อน หรือว่าทำอะไรก่อนเนี่ย เราเอาให้เขาเก่งก่อน <coughs> แล้วค่อยใช้ mana ในตอนหลังๆ แบบเต็มที่จะน่าจะดีกว่า tier ห้าละ cooldown skill ก็กดได้เร็วขึ้น เดี๋ยวมันจะเต็มเร็วเกินไปนี่นะสิ แต่การกวาดนอกเหนือจากการกด skill เร็วเนี่ย มันก็มี damage ด้วย ก็ยังพอสู้แบบใช้เป็น damage โจมตีได้ครับ แต่เลเวลต้องยอมรับนะว่าถือว่าขึ้นช้านะเนี่ย นี่ขนาดผมเอา mana มาใช้เปลี่ยนเป็นเลเวลแทบจะตลอดเวลา แต่มันก็ถือว่าขึ้นช้าอยู่
What is it mine?
เอาอีก
So cherish, consume it.
คือมันก็เพิ่มไม่ได้เยอะเลยอะมันเพิ่มค่อนข้างน้อยเลยด้วยซ้ำครับ อืม มันเพิ่มค่อนข้างน้อยเลยล่ะ เดี๋ยวเจ้านี้ให้กลายเป็น tier ห้าก่อน
The spirit obeys.
เนาะ หรือว่าจริงๆแล้วการการเล่นโควัตแบบเปิด skill เดี๋ยวรอก่อน ถ้าตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเอาเลเวลให้เขาเยอะๆจริงๆ ผมจะกด skill แล้วปล่อยค้างไว้เลย ถ้าอยู่ตรงนี้ผมว่าเขาได้กิน mana ตลอดเวลานะครับ ผมจะให้เขาอยู่แบบตลอดเลย
Claim all.
แต่จะว่าไปตอนนี้มันก็ล้นอยู่นะ
So cherish, consume it.
ขึ้นมาจึงเดียวเองอะพอแอบมองมันขึ้นมาจิ๊ดเดียวเองอะท่านี้นี่ค่อนข้างที่จะไม่มีประโยชน์ คือมันแทนเงินได้แค่ไม่กี่ร้อยเองอะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมจะทำให้เต็มแปดร้อย แล้วก็ผมจะกดกินวิญญาณก่อน
My
ดูนะ
fly.
ขึ้นมาแค่แบบปิ๊ดเดียวอะปิ๊ดเดียวจริงๆ แล้วพอดูนะ ตอนเราจบหนึ่งด่านนะ เดี๋ยวดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่จบหนึ่งด่าน ตอนนี้มีอยู่ตรงนี้กำลังจะจบ ถ้าฆ่าตัวนี้ได้ก็จบหนึ่งด่าน
So cherish, consume it. Tell them Corvus senses
กด skill ได้ก่อน อ่ะ กดไปก่อน ขึ้นมาจิ๊ดหนึ่งเนี่ย ขึ้นมาตั้งประมาณเหมือนกับ เหมือนสามครั้งอ่ะ เหมือนสามครั้งจริงๆ เออ ก็ถือว่าแบบมีส่วนช่วยเรื่องเลเวลบ้าง แต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าสูงสุดขนาดนั้น แต่ก็ไม่เป็นไร มันช่วยประหยัดให้เราเนี่ยไม่ต้องไปไมโครเจ้าโควัตตัวเนี้ยตลอดเวลาขนาดนั้น ก็โอเค แต่ผมบอกเลยนะ โควัตเป็นตัวที่ถ้าเราแบบว่ากดเล่นใช้ skill อะไรพวกเนี้ย มันเก่งนะครับ มันเก่งมากเลย และตำแหน่งตรงนี้ผมสามารถ เล่น combo ดีๆได้เยอะ แล้วมันเก็บ mana แทบจะตลอดเวลา ผมว่าผมน่าจะทำอะไรได้ค่อนข้าง เยอะเลยล่ะ แต่เอาเลเวลไปก่อน ผมยังไม่ต้องการอะไรมาก เอาเลเวลไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าผมเอาเป็น Inferno Ring ได้นะ การป้องกันด่านนี้คือสบายเลย เหมือนด่านนี้เราแค่ทดลองว่าถ้าเราเอาโคบัสมา แล้วก็เล่นสาย Nourishment ตลอดเนี่ย มันจะเป็นยังไง เอา mana ทั้งหมดนะครับ ไปแปลงเปลี่ยนให้เป็นเลเวล ดูว่าจะเลเวลเต็มก่อน เต็มแบบขนาดไหน ด่านไหนเต็มอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถที่จะดูได้ รู้ได้ แล้วถ้าใช้ mana เพิ่มเต็มแล้ว ผมจะเปิด skill ค้างตลอดเลย Nourishment แป๊บเดียวเต็มใหม่แน่นอน แป๊บเดียว อืม แล้วตรงกลาง ตรงกลางของ map ของเราเนี่ยบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากเลยนะครับ กวาดเข้าไปเพื่อเอา mana เต็มแล้วก็ใช้ อืม ด่านนี้ damage ของเราน่ากลัว ตรงกลางมันโหดมาก แล้วก็ถ้าเราได้ Inferno Ring ด้วย ยิ่งแล้วใหญ่ครับ ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะ จะเต็ม ต้องกวาดไหม กวาดทีหนึ่ง แล้วก็ใช้ โอเค เลเวลสิบเจ็ดละ ถือว่าก็เลเวลขึ้นเร็วเหมือนกันนะ อืม ถ้าจะเล่นโควัตกันลองเล่นในรูปแบบนี้ดูก็ได้ครับทุกคน เล่นแบบเอามา up level อย่างเดียวก่อน แล้วพอเขาเต็มเมื่อไหร่เราก็ค่อย อยากจะทำอะไรตอนนั้นก็แล้วแต่เลย โอ้โห กินทีจะเต็ม อ่ะผมเอามาแล้ว Inferno Ring และ Inferno Ring มันอยู่ในตำแหน่งที่โดนได้ทั้งหมดตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนเป็น Mortax ครับ Mortax นี่มันทำให้ damage มันเร็วขึ้นด้วยนะ damage ไฟอ่ะมันจะมันจะเร็วขึ้น หลายคนอาจจะคิดว่าแบบมันไม่เกี่ยวละ จริงๆเกี่ยวนะ ส่วนเจ้านี่เอาเป็นน้ำแข็งเพิ่มวงให้มันกว้างครอบคลุม แล้วก็มากินวิญญาณต่อ ปุ๊บ อีกนิดหนึ่งจะ level up จี๊ดหนึ่ง อืม <coughs> สิบแปด ผมยอมรับนะ ถ้าเราเล่นในรูปแบบนี้ มันได้รับ มัน มันเติมเลเวลเต็มค่อนข้างเร็ว ถ้าเราแบบว่าใช้ mana กับการเพิ่มเลเวลตลอด มันค่อนข้าง ค่อนข้างเติมเร็วเลยแหละ ก็โอเค สิบเก้าแล้วเนี่ย น่าจะยี่สิบก่อนด่านเก้าสิบด้วยซ้ำ ก็ถือว่าใช้ได้ ว่า cast แล้วก็เก็บ เก็บ mana ใหม่ <coughs> จะเต็มแล้วครับ ถ้าเต็มอันนี้ก็คือจบแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องใช้แล้วก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้ skill ไหน ที่แบบว่าเปิดตลอด วันนั้นที่เราคุยก็คือ Echo นะ แต่ Echo เนี้ยเวลา อ่ะผมรอให้เลเวลเขาเต็มก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยกดทีเดียว ถ้าเขาเลเวลเต็มแล้วมันจะได้อะไร Spirit damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ Moab ได้ดีขึ้น Overload ทำ damage ได้มากขึ้นด้วย โอเค เลเวลเขาเต็มแล้ว ในด่าน เก้าสิบ นี้ ผมใช้เป็น Storm ก็ได้มั้ง Storm อันนี้ค่อนข้างดีนะ มัน damage ตลอด แล้วก็อันนี้ปะ ไม่ จริงๆอะใช้แค่นี้ยังได้เลย แล้วเราก็ combo กับ Echo แต่ Echo อะมันมันเป็นในระยะเวลาที่จำกัด จริงๆ Mana Spellbook เนี่ยมันน่าจะเอามาโชว์บอกเราด้วยครับ อืม มันน่าจะน่าน่าจะโชว์บอกเรา เราจะได้รู้ว่าแบบว่า เอ้ย มันใกล้หมดแล้วหรือยัง อะไรเงี้ย เราต้อง re skill ไหม หรืออะไรแบบนี้ ถ้าบอกนะ ผมว่าดีขึ้นสนุกเลย อืม mana แทบจะเต็มตลอดเลยอะ ผมลอง ผมลอง cast ทุก spell โอ้โหแต่ลดเร็วเหมือนกันนะ ต้องกินให้มันแบบเต็มๆไว้ก่อน แต่ผมว่าอันนี้แทบไม่จำเป็นเลยอะถ้าเป็นอันนี้ล่ะ ให้ไปอยู่รอบวงของฮีโร่แทน ทำ damage แบบเป็นวงกว้าง เพิ่ม mana ตอนนี้เพิ่ม mana ให้เต็มที่ก่อน หวาดด้วย เพิ่ม mana เข้าไปอีก เต็มแทบจะตลอดเวลา แล้วก็โดนตัวอื่นช่วยกันทำ damage ก็เรียบร้อยอยู่นะ จะหมดก็กวาด อืม แช่ แช่เพื่อกวาดครับ ใช้ skill รัวๆได้เลยอ่ะตอนเนี้ย อืม เราจะใช้อันไหนไหม Soul Barrier ไม่จำเป็น Vision ไม่จำเป็น Recovery ไม่จำเป็น อันนี้ แต่ถ้าศัตรูบุกช้า สิ่งนี้จะทำให้เจ้าเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนิดนึง ถ้ามันบุกช้านะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ mana ครับ เติมขึ้นไป แต่ไม่ได้อยู่ในวงแล้ว แต่ถ้าด่านนี้แล้วก็กวาดทีนึงก็เต็มแล้วครับ ใช้แบบนี้ได้ ใช้แบบนี้ได้ ให้วางประจำตำแหน่งหนึ่งไปเลย เราก็คอยกด skill เอา เก็บ mana เพิ่มทำ damage ผมว่าไอ้เจ้าวงอันนี้แอบไม่จำเป็น ผมเอาแค่ skill สี่อันเดียวดีกว่า เอาแค่ skill สี่อันเดียว ด่านร้อยละ กวาดเข้าไป ด่านนี้เต็มที่เลย แยกร่างออกมา ย้ายด้วย ย้ายตำแหน่งไปสู้ ย้ายตำแหน่งไปหาเรื่องครับ ให้ในระยะใกล้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ใช้ อันนี้ไหม aggression ครับ ทำให้ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น บวกกับแต่มันจะหมด นี่นะ มานาจะหมดใช่ไหม เต็มใหม่ละ ใช้ spear ด้วยครับ ช็อต โอเค ได้รับชัยชนะครับ ด่านหนึ่งร้อย ก็คือเล่นในรูปแบบนี้ก็ได้ครับ โควัตเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเล่นรูปแบบเดียว นั่นคือการแบบว่าเล่นตัวเขาตัวเดียว มันสามารถคู่กันได้ แต่มันก็ไม่วายนะ ยังไงเราก็ต้องแบบไมโครมันสักนิดนึงเรื่องของการกด skill นิดหน่อย เติม mana ให้เต็ม spear ไม่จำเป็น แต่ที่ของดีน่าจะเป็นอันนี้ Echo Echo ของดี แต่ดูท่าทางเจ้า ดี ดี ที เสริมเหล็กนี่แอบเป็นปัญหานิดหน่อยไหม นี่เนี่ยแช่ตรงนี้ซะเลย อยู่ตรงกลางซะ ไม่ต้องไปไหนเยอะครับ แล้วเข้าที่ผมสังเกตนะ ผมว่าเจ้าพวก ดี ดี ที เนี่ยมันอาจจะหนีไปได้ ก็เพิ่มแค่เพิ่มสายนี้เข้าไปในตามจุดต่างๆ เพื่อให้การสแกน ให้การสแกนพรางตัวมันได้ใช้แทบจะตลอดเวลา ส่วนโควัตมานาน่าจะน้อย ไม่เป็นไร ใกล้ใกล้จะหมดด่านละ คามอน กวาดทีเดียวก็เต็มแล้ว อืม เท่านี้เรื่องของการสแกน สแกนพรางตัวก็ไม่น่ามีปัญหา เพิ่มเข้าไปดักไว้ ประเด็นพวกนี้คือทำให้ ดี ดี ที มันไม่เป็นพรางตัวครับ มันจะได้โดนคนอื่นจัดการได้แบบง่ายๆหน่อย นั่นไงผมว่าแล้วว่ามันหมด ผมไม่เอา aggression แล้วกัน ผมหลักๆผมเอาแค่ storm พอ แล้วก็ใช้คู่กับแค่ Echo Storm Echo นี่เป็นคอมโบที่ดีมากเลยนะ ของเจ้าโควัตอ่ะ อืม ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ โอเค ก็ได้ข้อสรุปว่าเราสามารถเล่นแบบนี้ได้ อืม ผมเมื่อกี้กวาดตรงกองเซรามิกนั่นนะ ยังไงมานาก็เต็มเปี่ยมครับ อืม เนี่ย ถ้าเรามีการทำลายพรางตัวได้ การต่อสู้มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ลำบากอะไรเท่าไหร่นะ มัง แย่ละ แพ้ละ แพ้ละ ฟับ ถ้าเมื่อกี้ผมใช้เกราะอาจจะยังรอดได้อยู่ แต่ไม่เป็นไร ผม The Point ของผมขอแค่ผ่านด่านร้อย แล้วเมื่อกี้คือทดลองนิดหน่อย เพราะเงินผมว่ามี ถ้าผมสร้างการป้องกันเพิ่มก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ผมว่าผมถือว่าแค่นี้ก็ประสบและประสบผลสำเร็จละในการเล่นด่านนี้นั่นเองครับ โอเคครับทุกคน สำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ เจ้าฮีโร่โควัตตัวเนี้ย ก็ลองดูกันก็ได้ เป็นตัวที่เล่น ถ้าถ้าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมไม่แนะนำให้ใช้ Corvus เป็นตัวที่เล่นยากครับ เป็นตัวที่เล่นยากไม่แนะนำจริงๆ เป็นตัวที่เราต้องเข้าใจทุก skill ของเขา เราถึงจะใช้งานเขาได้แบบเต็มประสิทธิภาพ อืม ถ้าใครไม่รู้ว่าความสามารถ skill แบบตอนเล่นเต็มที่มันเป็นยังไง แนะนำให้ไปดูคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้นะ เกี่ยวกับ Corvus ลองไปหาดู หาไม่ยากในคลิปในช่องเนี้ย เพราะว่ามีอยู่ไม่กี่ครั้งเองที่ผมหยิบเจ้าตัวนี้มาเล่น ในครั้งแรกที่มันมาผมลองเล่นมันไปหมดแล้ว พอทำให้ผมได้เข้าใจว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ต้องไมโครเยอะ แต่ลองมาเปลี่ยนรูปแบบเล่นเล่นในรูปแบบนี้มันก็เล่นได้ครับ เราใช้ mana เพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆ พอเต็มแล้วเราก็เปิด skill หนึ่งค้างเอาไว้ แล้วคอยกด skill คอยกด skill กวาดเอาเคียวหมุนเคียวหมุนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ข้อสำคัญในการเล่นตัวนี้คือ เจ้าสปิริตวิญญาณที่มันบินโจมตีนั่นน่ะมันตีได้ทั้ง map เราไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น เรากังวลแค่ว่าให้ฮีโร่อ่ะมันอยู่ในจุดที่เขาอ่ะครอบคลุมพื้นที่ได้ทั้งหมดก่อนในช่วงแรก พื้นที่หมายถึงพื้นที่ที่ที่ศัตรูมันจะตายครับ เช่นทางเข้า ประมาณนั้น เล่นในรูปแบบนั้นไปก่อนได้ ไม่มีปัญหาเลย ตำแหน่งไม่ใช่เรื่องสำคัญของเจ้านี่จะจะสำคัญก็ต่อเมื่อเรากด skill ให้วิญญาณอ่ะมาอยู่ที่ตัวเรา หรือการกด skill หนึ่งช่วยในการทำ damage อะไรประมาณนั้นจะยังพอ พอได้ แต่ถามส่วนตัวของผมก็เอาไว้ข้างหน้าเถอะ เอา mana มา up level เขาให้มันเยอะๆก่อนแล้วเราก็ย้ายตำแหน่งจะไปไหนก็ได้ เพราะเจ้านี่มันมี skill ย้ายตำแหน่งได้ มันก็เล่นได้ค่อนข้างหลากหลาย รูปแบบแล้วแต่คนประมาณนั้นครับ โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กันนะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ ผม punzahoney คงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม